พอ
อืม
เอา นะพี่ลง
อืมอืมเทใส่นี่ก่อน โอ้เดี๋ยวก่อน ตายมันเฮ็ดทุกสิ่งทุกห้านี่นะ งอ แล้วก็ตับหัวหอม
โอ้
เอาใส่อีก
สูตรใหม่เนาะเอาแบบนั้นเลยเนาะ
เอาเทลงนะใส่ตะแกรงฮะ อืม
ห่างไม่ได้เลย
ข้างกระยามันค่อยลิ้นมันได้อยู่อ่ะ อย่าหมูไปยานางเนาะ
กินยาเนาะ
เออ
พอ
พอ อืม ฟืนเติมเข้าไปอืม
เฮ้ยแกงหน่อไม้
อืม รู้ว่าจะพาเอาพาเอาพอได้
ต้ม
อืมกูจะนอน
มันจะมันกระเดือดไฟกำลังระลุกใหญ่
ก็คงส่วนที่ในเคนก็ดังไฟแบบกูนี่แล้ว
<laughs>
คนกุ๊กคนกลัวเราของดังทาน
อืม
ไว้ ต้มบ่ได้เติมน้ำเติมไหน
อืมต้มปลาล้วน
เออต้มประเดะล้วนๆเลย โอ้ใส่ยำเค็ม นี่ก็เจ้าก็แจ๊กเห็ดเหรอ
ๆกินแต่ไปแดกขวดบนน้ำเฮือนนั้น
เออ
น้ำปลา
นี่แหละ บดแล้วบดทั่วประเดะขวด หอย หอยเด้อ
ใส่หอยใส่ปลาแล้ว
อืม ใส่ผงชูรส
ใส่แป้งนัว
รสดี
สวัสดี
โทษแม่ เอาเอา
เออ
ที่มึงรู้อันเฮ็ดแบบนี้แกง หน่อไม้บุเทศคือสูงนะ
เอา แกงแบบหรือบัดเนี่ย
ถามพ่อมึงเราโทษเป็นอะไร
อืม อืมขนาดนัวเลิกขนาด
หนูเลิก
ให้เพชรจะหน่อย
บุได้จังหน่อยแล้วได้
อืม สะออนแบบเพชรอ๋อ
อ่า แต่ว่าสูตรกินสำนี้แน่
แค่กินเพชรใส่เงินนี้เนาะ
กินเพชรอยู่ไหน
อือ
คำจืดคนนี้น้ำบอกกินได้
อ๋อ
เออ
หอนท้องว่าลูกกับว่า
เนี่ยใครมานี่นี่ว่ากูแค่เตอก็กินนี่ว่างั้นโอ้ย ได้ลูกเอามาเพชรมาเฮยอีกคุณมันบ่ได้ลูกเองอีกต่างหาก
เออ
หอนท้อง
แกงหน่อไม้ใส่ผักหอยใส่ผักล่ำ
มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อน้องเด้อ แกงหน่อไม้ได้บัดนี้ บ่ไปตามหาได้หรอ
แซ่บเด้อแต่บ่แซ่บเลยจะเธอรส
อร่อยอร่อยอร่อย
แล้วกันแล้วกัน
โอ้ลืมล้างมือ ล้างมือสิก่อน เอามุมเอามุมอีนินเนี่ย
เอาสามจะกลับหอย
เอาอันช่วยเมื่อกี้นะลูก เอาถ่านเมื่อกี้นะมา
แซ่บพอฮะ
เออ
แกงหน่อไม้ฮันลุกขึ้นเตาแก๊สไว้แกงหน่อไม้ฮะ หม้อ
หมูยอกก็ได้ก็ เอากระปุกมาเข้ามาก็พอแล้วลูก ไม่แข็ง
นุ่มข้าวหน่อไม้ ไม่ต้องไป
หมูเล็กหมูแห้งเล็กนุ่มเหมือนเนี่ย อ้าวเอาเข้า เรื่องเข้าแล้ว
เราถึงให้มาทุกนะหน่อไม้
อ๋อ
อืมใบไฟคุณนะ
อืม
มันว่ามันมี
เออมันมากินเหรอ มันไปเจอ
มันคือนั่นเนี่ย
ใส่มาหอย
จะข้าวหอย
ใส่สักนอนตื่น
เขาเห็นแล้วพี่
อ๋อ อ๋อคักขนาด
กินได้
กินไปได้ไหม
มันมีเสียงแบบนี้จันน้ำสวยมากเลยเนี่ย จะไม่เปรี้ยว ตุ๊กแกเที่ยวแบบนี้ก็ไม่เบิด
อืม มือยังมาไหม
พูดบ่ถึงได้พ่อบ่ถึงได้
อืมคนดูคนดูคนดู
ยังมา
คุณต้องเข้าไป
บ่รู้ว่า นัวฮะ
อ้าวผู้อีหนูก็บ่มาเนาะ
เป็นงาน
ก้อยไข่มดแดงแกงหน่อไม้ตำมะฮุ่ง
โบแล้วไปหาแล้วเฮ็ดมันบ่มีเฮ็ด กินไปปลาแกงใส่ปลาแล้วเมื่อวาน
ปิ้งปลา
เฮ็ด ไปช้าพูดเขาเท่ากับ
ได้หรอกเนี่ย
นี่
นี่ไอ้โต๊ะเราไข่ รถปลาแล้วเหรอ
เมื่อฝ่ายว่าผมไปก่อนนะว่าว่างห้าแกงไม้ไปแกงแกงโอ้โห
อืม
โอเคนะ
อืมแซ่บขนาด
ไปซื้อยากของ
แซ่บดีเลย
อืม
ไปเรียนกับกินบะหมี่ บะหมี่บ่ได้ของให้กิน บ่ฮ้อนเออไม่เข้าเนี่ย
นี่ นี่
มันทีมงานแค่หลายคนไปลงไปหาแกช่วงไป มันไปเล่นนะมั้ยเอามามันมีแต่คนไปซุ้มไม่หรอกสาวเราเนาะ
อืม เมื่อนั้นเมื่อนั้นเพิ่นมาถามเนี่ย อุ้ยน่ะ แม่ป้าลุงเปี้ยเลย ลุงเปี้ยไปยึดหลังเราได้ยึดหลังเพื่อนไหม ไปอัน ทุ่งนา ไปนานี่เหรอ คือว่าเราว่าว่า เราอยากได้เครื่องเสียงทำมิดเด้ โวยแล้วกู
อืม
โว้ยแล้ว ฟังเสียดูมันก็ยังได้กินนี่นะมันจะมาได้ไรกูอ่ะ เปลี่ยนเรื่องเลยมันใส่เกือบสีแดงเสื้ออันคอเสื้อยางคือจะเปลี่ยนอย่างสีแดงคอ
เมื่อเพื่อนมานั้น จังมาเลยใส่ใส่หมวกคลุมเห็นแต่หน่วยตา
อืม
อืม
มาแว่จอดปึ๊บ เอ้า เบิ่งดูอันนี้มันกันเพิ่นเอากระดาษนั่นเนาะกระดาษนั่นรูป
อืม
เออมันเป็นนะ
โปสเตอร์เนาะ
อ่า
เลือกตัว
แจกคือเราคนมาแต่ทางไหนนี่มาว่านนี่ปลาตะกายโหดวะ
อืม
บ่ว่าซั่นมาหาหน่อไม้มาเลย
มันก็เหมือนไม่ลง
เอามา เอามาทีมงานไข่แล้วเดี๋ยวนะ
เออเอามาก็ดีเลยลุงน้องอยากได้อยู่อะลุงน้องใจเครื่องเสียง
อืม
มันเชื่อมันได้เงินหน่อยพี่บอก มันเนาะ
เออ
กูเครื่องเสียงแล้วสงสัยที่บอกคักว่ะ จะได้ไม่พร้อมอ่ะ
อืม
เออนี่นี่ก็จะ
ได้อยู่เครื่องเสียงของมัน
จักไฟบริหาร
เออ
ตั้งอยู่มั้ง ตั้งอยู่ข้างเตียง
อืม
หอยเต็มเต็มในหอย
บัดนี้ฟังนี้แล้ว
เต็มในหอย
เดือนที่เดือนนี้เลย
อืม
อีกจักที่จ่าที่
เนื้อไข่
เอาเงินมาให้แม่
เบิ่งราคามันพันนึงอะนะ
วิแบบนี้
เป็นงง
บางหิ้วกระเป๋านะบางกระเป๋าหิ้วนะ
ว่าเอสเตอร์กินไหมแพ้
แกงไม่ได้
อ๋อ
แกงแต่มันนะ
โอ้
อืม
อืม
จะกินแต่หึงแล้วหอยฮะ
คือมันจะได้
อ๋อ
อืม นาอันเฮาบ่มีนาคุณนาบนนา ปังคุณ
อ๋อ
อืมดับแล้ว
มันยักโคนแล้ว กูเห็นนี่กูเลย มาใต้มันใจนะ
อืม
อืม คำว่าบ่ลืม
อืม
ให้เธอเอาพวกเหี่ยว
อืม
อืมขึ้นมาแต่น้ำแห่
งมที่ได้หลาย
หลายน้ำของ
มันก็นำทีวีช่องถ้าบุญมาเอาไปเยอะนี่
อืม อืม
อืม
สาเราที่เป็นสาเขาถ่ายเองช่องบุญมาน่ะ
อืม
เขาเที่ยวก้านมะพร้าวก้านมะพร้าวหย่อนลงอะไรหรอ
อืม
ตากันดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
มันใส่มันกันเข้าไปที่ลูกจักบ่อน
เอาที่เลี้ยงหอยอันนี้
อีกเดือนแรกมึงก็ไปเอา อันนี้เดือนแห้งมันจะจ่อย
เข้าใจยัง
เดือนหนึ่ง
น้ำสา
เดือนหนึ่งอ๋อ
มันบอกฮอดเดือน ประมาณสิบห้ามื้อก็ได้
อ่า
ข้างขึ้นข้างแรงนี่
อืม ข้างขึ้นข้างแรกอันนี้ข้างเดียวนี่มันจ่อย
คุณสาว่าให้ท่านได้ยังไงมาปล่อยได้ยัง
อืม
อ่า มันจะกินเขาก้างไม้ลงไว้เลย
ว่า แต่ว่าของบางที่กระจายการที่บอกกิน
อืม อืม เขาก็บอกว่า
ยังไม่ตื้อเอาลงให้ แต่คนให้ขายอยู่เขาน้องเขาจ้า มันบอกว่ามันวันนี้เขาเหมือนใจเอา
กินได้มันหมดโซ่พก
เจ้าอัน อีตอดอันเราเลี้ยงอยู่มันละว่าเลี้ยงแต่กระชังนะ
อืม
ถึงหอยเซอรี่ถึงหอยจูบ
อืม
เราเอาหญ้าเกลือ กับ
อืม
เอาหญ้ากับอันเบอร์ไม้เบอร์ไม้แห้ง
มันก็กินไปด้วยแล้วหอย
อืม แม่ค้าบรรณว่าขายตำมะหูมันมาเอาน้ำลาวเบิดถึงหอยเชอรี่ถึงหอยขม
อืม
กินทุกอย่างมันไม่ได้เลือก
อืม
อืม
อยู่กับโตกลางอำเภอนาว่า
อืม
เงินเรามันมีสาผม
อืมได้เลย
แต่ว่ามันบอกว่าใจยาของมันสุกกับว่ามันกิน
ปลาเขาก็ต้องยึดซ่าเนาะ
สะอาดของเรา
เขาเรียกเขายึดขายเนาะ คนไม่เห็นก็อยากกิน
บ่มีสาว่าเขามีสาเขาเลี้ยง
หอยนี่ยังง่าย
ง่าย
แล้วมันก็ได้ขายดีนั่นอีก
อืม
อืม
ขาย
คนกินดีอยู่เลย
ขายดีกว่าปลาได้หนึ่ง
อืม
ปลาแล้วคนได้กินมื้อเดียวกัน เอ็นเอ็นเขาออกมาขาย ถุงละสามบาทสามบาทไม่ได้พอขายได้
อืม
หอยหน่วยใหญ่มันบ่ขม มีซาพอปรุงไว้อยู่
เลี้ยงหอยเลี้ยงหือแบบมันดี ซื้อเมื่อกี้ ทุกวันมันออก
อืม
ผมเนี่ยคุณน้อง
ปล่อยเพราะ
มานี่ซับก้นหอยบัด ซับก้นหอยเป็นซับกวงอะไรบ่ออกได้หลาน
อืมแน่
มันดูอุ้ยซับ
อืม
เปลี่ยนขนาดได้ อันนี้เอาเอา เอาอันกินเขานี่เป็นเลิกโพด
อืม
อืม คุณ
ต่อยต่อยเอา
ใจใจคนรู้เนี่ยอุ้ยคุณ
อุ้ยบุญเทาเนี่ย
อืม วิบุญไม่ได้เนี่ย
นะ
โอ้บุญนี่นะ
อืม แล้วอัน แกงเรา แกงอันหอยเรา เป็นปาดกวงกวงแล้วมันดูมันบอกแล้วเรามันร่วงแล้ว
อืม
มันคือเขา ทำได้ แค่ บัดนี้ คือบางคนมันแกงแล้วมันจะเอาเข็มกินมันก็แซ่
อืม
แค่เอาหำ
บ่คือดู
เออ เบี้ยเข่า
อืม อร่อย
อืม
กินได้หลายเลย
นี่ว่าพอ
มันมีบทกินของกูเลย
มึงพี่น่ะ หมูเข่าสินะ
ยามันเอายา
ครั้งแรกได้นี่ครั้งแรกได้นี่
เอายาใส่เอา
อืม เกือบปีแล้วนี่ตามเลย พลังงาน
มึงบทคือห้าคนแซ่บบ่
โอ๊ตขนาดใหญ่
มาเด้อพี่น้องเด้อกินกันเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ <laughs> อืม